เศสใช่ไหม วันนี้จะเรียนคำใหม่คำว่าอะไรบอกว่าไง
บอกดี
Dirai
ดีเร
ฉันบอกก็เป็น je dis
เชอดี
คุณบอก tu dis
ตูดี
il elle ใช้เดียวกันใช่ไหม dis
อีดี
on ก็เป็นพวกเรา on dit
องดี
คุณจะบอกก็คุณบอกก็คือคนตัวอะไร tu dirais พวกเราบอกก็เป็น
ตูดีตูดีเล
nous dirons
นูดีโรง
ถ้าจะบอกก็เป็นอะไร ถ้าฉันบอกก็เป็น je dirai tu diras นักเรียน
เชอดีเร
ถ้าฉันได้บอกแล้วก็เอา verbe avoir มาใส่ก็เป็น je อะไร
เช เช
je dis แต่ว่าเวลาอย่างเช่น
ดี
คุณบอกฉันว่าไง tu m'as dit เพราะว่ามาจากว่า
ตู มาดี
tu m'as dit นั่นแหละ พอเป็นแยกก็เป็น tu m'as dit โอเค ฉันบอกคุณว่าไง je te dis นะ
เช เซอร์ดี
ฉันบอกคุณบอกฉันเมื่อไหร่มัน quand
กองตูเมอดี
tu me dis นะ Quand tu m'as dit ใช่ไหมนั่นก็ใส่ไปเนี่ย
ใช่
quand tu m'as dit เพราะมันเป็นของมันเป็นอดีตเป็น passif นะฉันจะบอกคุณพรุ่งนี้ว่าไง
เจซี
Je te dirai demain โอเคนะ
เชอเตอดีเลเดแมง จัด
ถ้าไม่รู้ว่าไง
เชอเนอเซปะ
Je ne sais pas เอาทีนี้อาจารย์ถามเรื่องของที่เรียนไปวันนั้นนะ คุณตื่นนอนกี่โมงว่าไง
อากิเล
À quelle heure
เล ตูตาเล็บเออตูเตอเล็บ
tu te lèves ฉันตื่นนอนตี 5
เชอ
je อะไร
เชอมาเล็บ
Je me
เชอเมอเล็บอะ
à ตี 5
เซงเกอร์
5 heures du matin
ดูมาตา ดูมาแต่ง
คุณอาบน้ำกี่โมง
อากิเล ตู
Tu laves
ตูลาฟ
ฉัน tu te laves เนี่ยฉันอาบน้ำ1 โมงเช้าไง Je me lave à
เชอเมอลาฟอะ
7 heures
เซตเซตเตอร์ดูมาแต่ง
du matin คุณกินอาหารเช้ากี่โมง
อากิเลตู
À quelle heure tu prends
รอง
le อะไร
เล เล
petit déjeuner นะ
เล เลปฏิเดชเนล
Petit déjeuner แปลว่าอาหารเช้า คุณกิน คุณดื่มน้ำชาไหมว่าไง
คุณดูน้ำชาไหม
ดื่มน้ำชาไหม
Est-ce que tu
Est-ce que tu bois du thé
bois du thé?
คุณทำอะไรว่าไง คุณทำอะไร
คุณทำอะไร Est-ce que
ไม่ถ้า est-ce que ไม่มีอะไร
เอ้ย Qu'est-ce que
ก็เป็น qu'est-ce นักเรียน
Qu'est-ce que tu
Qu'est-ce que tu fais ฉันทำอาหารว่าไง
fais?
Je fais
Je fais
la cuisine
la cuisine.
ฉันใส่เสื้อว่าไง
Je เชอ
ถูกแล้วเชื่ออะไร
เชอมาบิ
Je m'habille
เชอมาบี
ฉันถอดเสื้อ
เชเชอมือ
Je
มือ
me
เมอดาบี เดเดซาบี
déshabille นั่นแหละเธอจำนี่เลยนะ Je me déshabille
เด เดซาบี เชอมือเดซาบี
คุณไปกับฉันได้ไหมว่าไง
คุณไปกับฉัน อูไม่ใช่
Où ไม่มีแล้ว
เอ
เออ est อะไร
เอสเอสเกอตู
Est-ce que tu
อะไรแบบมัว
tu peux
ตูเปอร์อะ
มาจากคำว่า pouvoir est-ce que tu peux aller avec moi คุณต้องการไปเมื่อไหร่ว่าไง
โอเค ตูเปอร์เอา คุณต้องการเมื่อ เปอร์
Quand สิเนี่ย
กองกองตู
Quand tu peux แล้ว quand peux-tu ก็ได้หรือว่า
ตู กอง
quand est-ce que ก็ได้ Quand peux-tu aller ฉันอยากไปเดี๋ยวนี้ว่าไง
ตูอะไร เชอ
Je อะไร
เจออะไรแมกนะ
ถ้าไม่มีคำว่าต้องการเลยเหรอ
เออเชอวือ
Je veux
เชอเวอร์อะไรแมกนัง
aller maintenant ฉันอยากไปคนเดียวว่าไง
เชอวือ
Aller
อะไรเซอไม่ใช่
Seul
เซอ
seul แปลว่าคนเดียวนะ
เซอ
นะ
ห
ประมาณนี้นักเรียน
นูจอกเซอเซอ
สอนแล้วจะเข้าใจผิดสิ
เซอ
คุณอยู่ที่ไหนว่าไง
อูเอตัว
Où es-tu
อูเอตู
ฉันอยู่ข้างหน้าเธอแหละ
เชอ
Je suis
เชอซุยอาวอง
devant เอา devant toi
ดาวองตัว
เพราะ avant ก็เป็นดาเป็น de บวก à ไง Je suis
ดาวองตัว
devant toi ฉันอยู่ข้างหลังคุณ
เชอซุยดาริเยตัว
กระเป๋าอยู่ไหนว่าไง
เอสเกอเอ้ยไม่ใช่ อู
Où อะไร
อูอูตง
Où est
อูเอลาซัก
เปลี่ยนเป็นกระเทยแล้ว
เลซักเลซัก อูเอเลซัก
กระเป๋าของคุณอะ Où est อะไร
อูเอตองซัก
มันอยู่ข้างหลังฉัน
เอล เอเล
Il est
เอเลดาริยมัว
derrière moi โอเค หนังสืออยู่ไหนว่าไง
อูเอ อูเอลา
ลาอีกแล้วลาอีกแล้ว
เล เลลิเวอร์
มันอยู่บนโต๊ะว่าไง
อิเลซูลาตาเป
นั่นแหละประมาณเนี่ยฝรั่งเศสนักเรียนพูดบ่อยๆ Tu parles seulement français avec quelqu'un quelqu'un ว่าใครคนใดคนหนึ่ง และ tu peux parler bien français และสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้ นะเรียนกับอาจารย์ณรงค์พัทยาศูนย์ภาษาณรงค์ มีบอกเบอร์โทรศัพท์นะใครบอลนะโทร038เบอร์ที่โรงเรียนนะ038-771-0125ก็ได้นะโอเค à bientôt ประมาณนี้
เจอ